โอเคมา นี่ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ย เดี๋ยวจะตกบันไดตายซะมึงหัว นะครับวันนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ สุดยอด
ช้า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นี่สุดยอดเลย ชมนะครับบรรยากาศการขึ้นพระธาตุดอยเลงยามเช้า นะครับ แม่หมูเรียบร้อยหนึ่งตัว ลูกหมูหอบแดกครับ ยิงขึ้น
บรรยายตั้งแต่เริ่มสร้าง
เท่าไหร่ โอ้ย
นับถือ
สุดยอดคนสร้าง
สมัยปู่ย่าตายาย หอบหินหอบทราย ลำพังเดินขึ้นยัง เหนื่อย
แล้วขึ้นมา
นี่หอบดินหอบหินหอบทราย
สร้าง
โอ้บุญนักสักใหญ่จริง
<laughs> จะรีบไปไหนโชติมา <laughs> รีบแล้วเหนื่อยอย่ารีบ
ซึ่งช่วงวอนหาอะไรกินด้วยจ้ะ
อย่ารีบอย่ารีบ
พี่ขาลงช้าๆอันนี้เดี๋ยวหัวปัก ชันนะมันชัน
บ้าบอกกิ้ง
เฮ้ยได้
ฮะ
ใช้ปีขา
มาเดี๋ยวเราตัดภาพไปในวัดเลย แล้วครับ ถึงแล้ว ดูมนุษย์ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้า
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
สุดยอด